อาจต้องปล่อยมือ จากคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ แล้วกลับไปหาแม่ คนที่จับมือสอนให้เราเดิน บางทีชีวิตของเราก็เพลิดเพลิน จับมือคนบางคนแล้วพาเราเดิน แต่รู้สึกแย่ตลอดมา บางทีเราก็ไม่ได้กลับไปหา คนที่จับมือสอนให้เราเดินตั้งแต่เล็กๆมาจนเติบโต เมื่อวันนี้รู้สึกว่าชีวิตมันแย่เหลือเกิน ในวันที่ชีวิตแย่ ก็ยังมีแม่ ที่คอยรู้สึกห่วงใย แต่บางคนกลับไปก็หาไม่เจอเสียแล้ว บางคนพยายามโทรไป ในเบอร์ที่แม่เคยใช้ คนที่รับสาย ก็ไม่ใช่พ่อกับแม่เรา วันที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้ดูแลกันให้ดี ถ้าวันหนึ่งไม่มี แล้วจะเสียใจ อาจต้องยอมปล่อยมือคนบางคน ที่พาเราเดินแล้วชีวิตแย่ แล้วกลับไปหาแม่ ไปหาคนที่จับมือแล้วหัดให้เราเดิน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้นักสู้ชีวิตทุกคน